แสงแดดส่องเส้นทางยามเช้าที่เริ่มใหม่ บิ๊กไบค์เราคู่ใจวิ่งไปบนถนนสายยาว สายลมที่พัดพากับฟ้ากว้างที่แสนไกล ใจเราไม่มีหยุดพักตามหาคนรู้ใจ ในเส้นทางที่ยาวไกลท่องไปทุกเส้นทางสวยงามที่ได้เห็นโลกนี้จะกว้างใหญ่ในใจไม่เคยหวั่นรู้ว่าสักวันใดจะได้พบคนคนนั้น ผ่านภูเขาทะเลและดอกไม้ทุกที่ที่เราไปในเส้นทางที่ใจฝันรอยยิ้มในวันเก่ากับความหวังที่ไม่ลืมยังมุ่งไปบนเส้นทางตามหาความต้องการ เมื่อได้เดินทางไปเพื่อนใจและเพื่อนเราอิสระที่ได้พบเจอทุกเส้นทางที่เราเราลงพัดผ่านใบหน้ากับความสุขที่ไม่ต้องขอใจเราบินไปกับล้ออิสระและสุขใจไม่ว่าอีกไกลเท่าไร
ครับสำหรับ
เราจะไปตามฝันไหวลมและฟ้านำพาไป
เรื่องราวของนายพรานจึงคืนนะครับ แกเป็น
ในวันนั้น ที่เราจะได้เจอเธอ
นายพรานที่มีร่างใหญ่และมี
คนที่รออยู่ในปลายทางในเส้นทางที่ยาวไกลท่องไปทุกเส้นทางสวยงามที่ได้เห็นโลกนี้จะกว้างใหญ่
จมูก อ่า โตสีแดงเป็นสีแดงเลย แกเป็น มีเป็นความเก่งกาจแกเก่งในการล่าสัตว์ล่าอะไร
ในใจไม่เคยหวั่น
วันหนึ่งแกมาแถวนี้นะครับมาแถว
รู้ว่าสักวันใดจะได้พบคนคนนั้น
มาแถวแก่งคุดคู้เมื่อก่อนนี้เรียกว่าอะไรผาแดงหรือว่าอะไรเนี่ยแหละครับ
จะพาเราไปสู่ทางที่ตามหาและใจที่ตามหา
แล้วคราวนี้ เห็นควายเงิน แกก็เลย จะล่าควายเงิน แกก็เลย ดักซุ่ม ดักซุ่มเพื่อที่จะ ใช้หน้าไม้หน้าหน้าไม้นะครับอาวุธในการล่าสัตว์ของแก
รอยยิ้ม
เพื่อที่จะดักยิง ยิงควายเงิน แล้ว ในระหว่างที่ นายพราน รอดักซุ่มอยู่นั้น ก็มีเรือสินค้าผ่านมาทาง ทางทางอ่าทางแม่น้ำนะครับ พอเรือสินค้าผ่านมา เจ้าควายเงินเห็นเรือก็ตกใจ ก็เลย หนีนายพรานก็เลยยิงไม่ถูก ยิงไม่ถูก ยิงไม่ถูกเป้ายิงไม่ถูกควาย ยิงไม่ถูกควายเงิน ทำให้นายพรานเนี่ย อ่า เกิดความโกรธมากโกรธเรือเรือสินค้าที่ผ่านไปผ่านมาตรงนี้ ทำให้แกล่าควายไม่ได้สักที แกก็เลยมีความคิดว่าอืม ถ้าอย่างนั้นก็
แสงแดดส่องเส้นทางยามเช้าที่เริ่ม
หาอะไรมากั้น กั้นแม่น้ำตรงนี้ดีกว่าเรือสินค้าจะได้ผ่านมาไม่ได้
บิ๊กไบค์เราคู่ใจ
แล้วก็เรือสินค้าจะได้ไม่มาไล่ไล่ควายของแกที่แก
วิ่งไปบนถนนสายยาว
ควายเงินที่แกต้องการ ก็
สายลมที่พัดพา
ก็เลย
กับฟ้ากว้างแสนไกล
แกก็ จัดการ เอาก้อนหินเอาเอาหน้าไม้นะครับนี่หน้าไม้
ใจเราไม่มีหยุดพักตามหาความรู้ใจ
หน้าไม้ยิงไปยังภูเขาที่อยู่ ริมแม่น้ำแม่น้ำโขง
ในเส้นทางที่ยาวไกลท่องไปทุกเส้นทางสวยงามที่ได้เห็นโลกนี้จะกว้างใหญ่ที่ใจไม่เคยหวั่น
เพื่อให้ก้อนหินมัน ถล่มลงมาทับทางน้ำ จากนั้น เรือสินค้าก็ผ่านจะไม่ค่อยได้นะครับผ่าน
รู้ว่าสักวันไหนเธอได้พบคนนั้น
เป็นการไม่สะดวก ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน จากการ อยากกินควายเงินของ
เขา
ของนายพราน
ทะเลและดอกไม้ทุกที่ที่เราไป
ก็เลย
ในเส้นทางที่ใจฝัน
แล้วต่อมาก็มีมีเณร
รอยยิ้มในวันเก่ากับความหวังที่ไม่ลืมยังมุ่งไปบนเส้นทาง
มีสามเณร มาบอกว่า ถ้าเผื่อ นายพรานอยาก
ตามหาความต้องการ
จะ กั้นแม่น้ำ ก็ใช้ไม้ไผ่ให้ใช้ไม้ไผ่นะครับตามให้ให้ใช้ไม้ไผ่มาแบก
เมื่อเดินทางไปเพื่อนใจและเพื่อนเราอิสระที่ได้พบเจอทุกเส้นทางที่เราเราลมพัดผ่านใบหน้ากับความสุขที่ไม่ต้องขอใจเราบินไปกับล้ออิสระและสุขใจ
ก้อนหินไปไป ถมแม่น้ำ ถมแม่น้ำเพื่อที่จะ กั้นทางน้ำ นายพรานก็ทำตาม พอนายพรานทำตามตอนนี้ก้อนหินมันหนัก
ไม่ว่าอีกไกลเท่าไรเราจะไปตามฝันปล่อยลมและฟ้านำพาไป
ทำให้ไม้ไผ่หัก แล้วก็ดิ่งเข้ามาบาด บาดคอแก แล้วแกก็ตายแล้วแกก็เสียชีวิต
ในวันนั้น ที่เราจะได้เจอเธอ
ตาม ตามรูปนี้นะฮะ
คนที่รออยู่ในปลายทางในเส้นทางที่ยาวไกลท่องไปทุกเส้นทางสวยงามที่ได้เห็นโลกนี้จะกว้างใหญ่
ก็เลยเป็น การที่แกจะเอาก้อนหินมามากั้นน้ำก็เลยกั้นไม่สำเร็จก็เลยกลายเป็นแก่ง
ที่ใจไม่เคยหวั่นรู้ว่าสักวันไหนเธอได้พบคนคนนั้น
ตามที่เห็น ตรงนู้น คือ เป็นแค่เป็นแก่งเฉยๆไม่ได้ไม่ได้กั้นทำน้ำทั้งหมด
บิ๊กไบค์คันนี้จะพาเราไปเส้นทางที่ตามหาและใจที่ตามหา
กั้นแม่น้ำทั้งหมด ตรงนี้ก็เลยเกิดเรียกว่า แก่งคุดคู้ครับตามตามตำนาน ที่ เราขานกันมา
รอยยิ้มในวันเก่าแต่ จะได้พ้อยวัน